ตอนนี้เราก็มาถึงหาดทรายน้อยแล้วนะคะ เออเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูพระพุทธรูป ข้างบน เขา ว่าเป็นยังไงมั่ง ตอนนี้เดี๋ยวเดินดู คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็เงียบ ก่อนโควิดจะมาคนเยอะมาก แต่หลังช่วงโควิดนี้จะไม่ค่อยมีคนละ ทุกหาดละค่ะจะไม่ค่อยมีคน เดินตอนนี้เดินลูกเดิน หาดก็จะเงียบเงียบ แต่เราจะไปดูพระพุทธรูปข้างบน หาดทรายน้อยกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้เดินชมดูหาดชายหาดไปก่อนเนาะ ดูซิว่าบราวนี่ก็มาค่ะไปไหนไปด้วยบราวนี่ วันนี้อากาศดีค่ะไม่ค่อยร้อนวันนี้ แดดไม่แรงวันนี้ ตอนนี้ก็เย็นสบายเข้าแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นเขา ไปดูพระพุทธรูปข้างบนกัน Now we on the beach and after that we gonna go up there uh, for look uh, Buddha, how to look like up there. I gonna show everyone later. Now we on beach. Not people before COVID come, many people area here, and now not so much people. Okay, we gonna go up there. Show you next movie.